ทีนี้ไปดูบทความเปลวสีเงินคนปลายซอยฮะ วันนี้คุณเปลวสีเงินเนี่ยเขียนเรื่องอะไรนี่ครับ คิดเล่นเรื่องพลังงาน แล้วก็มีภาพประกอบนะก็เป็นภาพการขนถ่ายพลังงาน วันนี้เปลวสีเงินเนี่ยเขียนเรื่องนี้ พลังงานเป็นเรื่องธรรมชาติก็จริงแต่ตอนนี้พลังงานกลายเป็นเรื่องความเป็นความตายของมนุษยโลกแล้ว สำหรับเมืองไทย น้ำมันยิ่งแพงรถยิ่งมาก วันหยุดด้วยแล้วถนนแทบทุกสายกลายเป็นแพขนานยนต์ ติดหนึบเป็นกาวตาช้าง นะ มีแต่เสียงบ่นไม่มีจะกินแต่รถหรูราคาแพงป้ายแดงเกลื่อนถนน คนไปเดิน เต็มห้างนั่งกินเต็มร้านอาหารนะคือผมเห็นร้านซุกี้ร้านหนึ่งนะ คนนี่เข้าคิวยาวมาก นะแล้วห้างเนี่ยช่วงวันหยุดเนี่ย คนเนี่ยไปห้างกันเยอะมาก ออกต่างจังหวัดก็เยอะแล้วนะ
ค่ะ
ยังไปที่ห้างกันอีกเยอะนะเดินจับจ่ายใช้สอยกันนะ คุณเปลวสีเงินบอกว่า สภาพแบบนี้หรือนะนี่คือพิษเศรษฐกิจยุคนายกประยุทธ์แท้ๆบริหารยังไงของแพงเงินเฟ้อแต่ตามห้างคนกลับแน่นยังกับงานวัดฝังลูกนิมิตร้านอาหารดังๆเนี้ย เหมือนให้กินฟรี ยิ่งแบรนด์เนมออกใหม่ราคาเป็นพันเป็นหมื่นเข้าคิวกันยาวตั้งแต่ถนนตกยันท่าเตียนนะคืออันนี้เป็นแฟ้มภาพไม่ใช่ภาพเมื่อวานนี้
ค่ะ
ถ้าภาพเมื่อวานนี้เนี่ยโอ้โหคนนี่เต็มแน่น
วันหยุดด้วยเนาะค่ะ
นะ คุณเปลวสีเงินเนี่ยเอาตรงนี้มากล่าวว่า อันเนี้ยที่เอาไปพยายามบิดเบือนกัน รัฐบาลเฮงซวยบริหารล้มเหลวเงินเฟ้อเศรษฐกิจพังของแพงชาวบ้านกำลังจะอดตายประยุทธ์ออกไปประยุทธ์ออกไป นี่เป็นงานที่สังคมเมากาวรับออเดอร์มาปั่นทวิตติดแฮชแท็กรายวันแถมด้วย hate speech ที่ผู้ว่าจ้างจะปั้นคำมาให้อีกต่างหากแต่ละครั้ง ถ้าย้อนกลับไป เวลาที่มีวิกฤตพลังงานเนี่ย มันหนักทุกยุค แล้วยุคนี้ก็หนักแต่ประคับประคองมาได้จนมีงานอย่าง แห่เทียนพรรษางานบุญที่โน่นงานบุญที่นี่ของแพงขึ้นจริง แพงเพราะราคาพลังงานมันขยับขึ้น แต่สภาพถึงขั้นว่าประชาชนจะอดตายกันแล้วเนี่ยมันขนาดนั้นหรือเปล่านะคุณเปลวสีเงินบอกว่าข้อเท็จจริงที่มันสะท้อนออกมาแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ ถ้าย้อนกลับไปยุครัฐบาลพลเอกเกรียงศักดิ์40 กว่าปีที่แล้ว ตอนนั้นเกิดวิกฤตน้ำมันโลกแบบนี้ จากเหตุการณ์สงครามอ่าวเปอร์เซียระหว่างอิรักคูเวต ยุคนั้น ถึงแพงคนก็มีเงินซื้อแต่รัฐบาลไม่สามารถจัดหาน้ำมันมาได้ นะถึงขั้นต้องปิดไฟบางเวลาเกิดเพลง น้ำมันขาดแคลนคุยกับแฟนก็ต้องดับไฟ
เนาะ
นะเอ๊ะผมไม่ทันนะน้ำมันขาดแคลนคุยกับแฟนก็ต้องดับไฟ
ค่ะ ค่ะ
ดับไฟแล้วจะได้คุยกัน ดับแฟนแล้วจะได้คุยหรือเปล่า มันเป็นวิกฤตเฉพาะหน้าของประเทศ เพราะประเทศเราไม่มีแผนทางธุรกิจพลังงาน ทำหน้าที่คอยจัดหาน้ำมันเก็บเป็นคลังสำรองเพื่อความมั่นคงในยามฉุกเฉิน นั่นคือในอดีตนะ แล้วปัจจุบันนี้จึงได้กำชับไงห้ามขาดน้ำมันเนี่ยพลังงานแล้วก็อาหารนะ เปลวสีเงินบอกว่าเกิดวิกฤตพลังงานทีไรประเทศจึงวุ่นวายทีนั้น เหตุก็มาจากเราแพ้แต่ชนะ มหาสงครามนะสงครามมหาเอเชียบูรพา สหรัฐอังกฤษเขาห้ามไทยค้าขายน้ำมัน ทั้งประเทศจึงมีแต่เชลเอสโซคาวเทคม้าบินเป็นของฝรั่งต่างชาติทั้งนั้น จนกระทั่งจอมพลสฤษดิ์ปฏิวัติปี 2500 ปิดยุคอำนาจคณะราษฎร 2475 ยึดครองประเทศขับไล่จอมพลป.หนึ่งในคณะก่อการ นะ แล้ว ดำเนินการยังไงบ้างพอก่อการแล้วเนื้อแท้เนื้อในคณะราษฎรก็คือยึดอำนาจสถาบันพระมหากษัตริย์ แล้วก็เอากันเอง เป็นคณะราษฎร นะใต้หนังประชาธิปไตย นะคือคุณเปลวได้ใช้คำแรงมาก เมื่อสิ้นยุคคณะราษฎร 2475 จอมพลสฤษดิ์ก็เจรจาสหรัฐขอยกเลิกเงื่อนไขผูกมัดไทยนั้น แต่รัฐบาลก็ไม่มีแผนสร้างความมั่นคงพลังงานใดๆนอกจากมีปั๊ม3ทหาร สมัยก่อนจะมีปั๊ม3ทหาร ขุดเจาะที่ฝาง ตอนนั้นไทยไม่ใช่ประเทศอุตสาหกรรมเครื่องจักรเพื่อการส่งออกมีแต่ข้าวดีบุกไม้สักยางพารา นะยืนพื้น ความมั่นคงด้านพลังงานประเทศยังคงฝากอยู่กับเชลเอสโซคาวเทคของต่างชาติอย่างเดิม เปรียบก็ประมาณว่าไทยเหมือนเต่า ไม่มีไม้ คือปัญหาอุปสรรคแยงตูดก็ไม่คิดคลาน เต่า เป็นเต่า แต่ไม่มีไม้ นะไม้นี่คือปัญหาอุปสรรค ถ้าเกิดว่ามีปัญหามาจิ้มตูดอะ ถึงจะกระดึบไป นะ น้ำมันตามปั๊มตอนนั้นปี 2510 ลิตรละ3 บาท สมัยปี 2510 ผมนี่ยังไม่เกิดนะ ปี 2510 ลิตรละ3 บาท
ค่ะ
แพงสุดก็ไม่รู้จะคิดยาวไปเพื่ออะไร นะสมัยโน้นไงมันยังไม่เป็นปัญหาข้อจำกัดขนาดนี้ ถ้าใช้ศัพท์ยุคนี้ก็ต้องบอกว่าผู้นำเก็บวิสัยทัศน์ด้านพลังงานไว้ในลิ้นชัก จนหลัง 6 ตุลา 19 ระหว่างปี 2520 ถึง 2523 ยุครัฐบาลเกรียงศักดิ์ชมนันท์เกิดวิกฤตพลังงานรอบ2ทีนี้ จากสงครามอ่าว ความที่พลังงานประเทศฝากไว้กับหัวจ่ายตามปั๊มน้ำมันสงครามอ่าวระเบิดตุ้มน้ำมันขาดคุยกับแฟนต้องดับไฟ คนไทยเจียวทั้งประเทศคือเจียวจ้าวนะส่งเสียงดัง
เซ็งแซ่เซ็งแซ่
นะซึงแซ่
ค่ะ
เดินขบวนประท้วงรัฐบาลไม่มีน้ำยา ฝ่ายค้านใช้ข้อมูลทั้งจริงทั้งเท็จ เปิดอภิปรายสับแหลกรัฐบาล ยุคโดนก็มีเหมือนกันนะทั้งจริงทั้งเท็จเนี่ย ถึงขั้นนักการเมืองปากฉกาจที่วายชนไปแล้ว ใช้เทเล็กซ์อัปยศ คือปลอมขึ้นมาเอง นี่ยุคอดีตนะ
ค่ะ
เทเล็กซ์อัปยศปลอมขึ้นมาเองเป็นข้อมูลยำใหญ่นายกเกรียงศักดิ์ลาออกกลางสภา แต่ก่อนหน้าลาออกพลเอกเกรียงศักดิ์ตระหนักถึงความมั่นคงของประเทศด้านพลังงานในอนาคตแล้ว ชาติเสือต้องไว้ลายชายชาติทหารต้องฝากชื่อ ฝากจากวิกฤตนั้นพลเอกเกรียงศักดิ์ก่อตั้งการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทย หรือปตท.ในยุคปัจจุบันขึ้น ปีพ.ศ. 2521 เพื่อจัดหาพลังงานให้เพียงพอกับการใช้ในประเทศและมีสำรองในยามวิกฤต รวมทั้งจัดหาแหล่งพลังงานเป็นภารกิจเพื่อความมั่นคงทางพลังงานของชาติ ภารกิจมาเป็นรูปเป็นร่างในยุคป๋าเปรม พลเอกเปรมติณสูลานนท์เป็นนายกต่อจากนั้น ท่านจัดกระบวนทัพสารงานด้านพลังงานต่ออย่างมีประสิทธิภาพปตท.นอกจากทำหน้าที่คลังพลังงานให้กับประเทศแล้ว การหาแหล่งสำรวจขุดเจาะเพื่อนำประเทศยืนบนลำแข้งพลังงานของตัวเองเร่งรีบทันที สำรวจพบก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทย นะนำประเทศไปสู่คำว่าโชติช่วงชัชวาล ต่อยอดธุรกิจพลังงานเริ่มโครงการ Eastern Seaboard ควบคู่ไปด้วย แล้วเกิดยุคโชติช่วงชัชวาลอุตสาหกรรมปิโตรเคมีย่านแหลมฉบัง ไทยเราเนี่ยกินบุญเก่ายุคโชติช่วงชัชวาลของป๋าเปรมเนี่ยร่วม40 ปี 4 ทศวรรษนะครับ นะ40 ปีใกล้ดับลิบหลีแล้วใกล้ดับลงทุกที การเงินการคลังของประเทศแข็งแกร่งมั่นคงมาตรฐานโลกไม่มีใครจะทำให้ล้มละลายได้ในวันนี้ แม้วันสองวันนี้เราถูกโจมตีค่าเงินอย่างหนักก็ตาม แต่เพราะว่าไทยเราซื้อบทเรียนราคาแพงจากวิกฤตต้มยำกุ้งปี 40 ทำนองเดียวกัน พลังงานไทยเราเนี่ยที่แข็งแกร่งมั่นคงแม้เกิดวิกฤตสงครามยูเครนรัสเซียตอนนี้ไทยก็ไม่ขาดพลังงาน ราคามันก็ขึ้นลงตามกลไกตลาดโลกเพราะเรานำเข้าจากโลกเป็นหลักเราขุดเจาะในประเทศเจอ แต่มันไม่เพียงพอที่จะใช้ต้องนำเข้ามาแล้วมากลั่นในโรงกลั่นในประเทศไทยนะ จากเงินทุน 20,000 ล้านเมื่อ 44 ปีที่แล้ว วิกฤตพลังงานสงครามอ่าวเป็นบทเรียนพลเอกเกรียงศักดิ์ ป๋าเปรมวางรากฐานความมั่นคงทางพลังงานไว้ผ่านปตท.ปตท.ในอดีตนี่เป็นหน่วยงานรัฐเต็มตัวนะ
ค่ะ
จากเงินทุนแค่ 20,000 ล้าน 44 ปีที่แล้วตอนนี้ปตท.
จากพลังงานแห่งชาติเป็นพลังงานข้ามชาติระดับโลกด้วยเงินทุนกว่าล้านล้านบาท ตอนนี้ปตท.เนี่ยแหล่งรายได้เนี่ยมาจากต่างประเทศเนี่ยมหาศาลนะฮะ ที่รายได้เขาหลายหมื่นล้านเนี่ยนะแล้วช่วงวิกฤตรายได้กำไรก็ลดลงนะ แล้ว กำไรลดลงเพราะว่ารายได้จากต่างประเทศเนี่ยก็หายไปด้วยเพราะเขาไปลงทุนเยอะแยะเลย
ค่ะ
และบางที่ก็มีปัญหานะ อย่างที่ผมเคยไปตรวจสอบอะแล้วตอนนี้ก็เป็นเรื่องที่ปปช.ด้วย ปลูกปาล์มอินโดอะอันนั้นก็เป็นเรื่องที่รอปปช.อยู่ว่าเมื่อไหร่จะพิจารณาจบสักทีนะแต่ไอ้ที่สำเร็จเนี่ยเยอะกว่ามันจึงเกิดกำไรมหาศาลนะแล้วก็แยกกิจการออกไปต่างๆปตท.สผ. OR นะ ค้าปลีกพวกนี้นะคุณเปลวสีเงินเนี่ย สรุปภาพรวมว่า จากพลังงานชาติเป็นพลังงานข้ามชาติ จากอุตสาหกรรมปิโตรเคมีพื้นฐานในรอบ8ปีพลเอกประยุทธ์ต่อยอดโครงการ Eastern Seaboard ยุคป๋าเปรมด้วยโครงการ EEC เป็นอุตสาหกรรมนวัตกรรมรองรับสังคมโลกอนาคตปตท.ก็ก้าวสู่ยุคพลังงานอนาคต ทั้ง ผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมีและปิโตรเลียมขั้นสูงนะแล้วก็แตกยอดแตกแขนงออกไปนะจนกระทั่งปัจจุบันนี้เรื่อง ยานยนต์ไฟฟ้านะเข้าไปร่วมด้วยนะ และปัจจุบันนี้วิกฤตพลังงานบ้านอื่นเมืองอื่นดิ้นพล่าน ไม่มีพลังงานใช้เหมือนไทยเราช่วงตอนปี 20 ปี 23 อันนั้นในต่างชาติเหมือนไทยเรายุคโน้น แต่ไทยเราเนี่ยปตท.เป็นผู้จัดหา ยี่ห้อเป็นประกันประเทศไม่ขาดแคลนพลังงานแต่ด้วยวิกฤตสงครามทำให้แพงขึ้นทั้งโลก แต่ปรากฏว่า แทนที่จะเข้าใจกลับได้คืบเอาศอก ไม่ขาดแคลนแต่กูต้องได้ถูกด้วย นะนี่สำนวนคอลัมนิสต์อาวุโสนะ ไม่ขาดแคลนแล้วกูต้องได้เติมราคาถูกด้วยสิ ได้คืบเอาศอก ทั้งที่ราคาหน้าปั๊มและค่าการกลั่น นะ รัฐบาลเนี่ยเป็นคนกำหนด เงื่อนไข แล้วพอเงื่อนไขนั้นคำนวณออกมาแล้วเป็นเท่าไหร่ก็เท่านั้นปตท.ไม่มีสิทธิ์ปตท.เป็นที่รองรับอารมณ์ถูกโขกสับนะส่วนหนึ่งก็เพราะว่าปตท.ปัจจุบันนี้เป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดทรัพย์ไปแล้ว
ค่ะ
แม้ว่าภาครัฐจะยังถือหุ้นส่วนใหญ่อยู่นะแต่มีการขายเข้าตลาดหลักทรัพย์ไปก็ในยุคคุณทักษิณนะ เปิดจองก็หมดภายในเวลาไม่นาน
แปรรูป ค่ะ
นะแล้วก็อยู่ในตลาดหลักทรัพย์จนถึงปัจจุบัน เปลวสีเงินเนี่ยทิ้งท้ายไว้ นะว่าปตท.เนี่ยต้องทนให้นานทนให้นาน นะปิดทองหลังพระไป เมื่อวันก่อนเนี่ยที่ปตท.ให้ข้อมูลมีมติคณะกรรมการก็คือ 3,000 ล้าน
ค่ะ
เอาเงินเนี่ยเข้ากองทุนน้ำมันเพื่อช่วยเหลือ
อุดหนุนกองทุน
ในขณะที่โรงกลั่น มีทั้งหมดเนี่ย6โรงปตท.เนี่ยเป็นเจ้าของส่วนหนึ่งนะแต่ที่เหลือเนี่ยจะมีต่างชาติถือหุ้นด้วย ซึ่งส่วนนั้นเนี่ยยังไม่มีความชัดเจนว่าเขาจะให้เท่าไหร่ แต่ตอนนี้ 3,000 ล้านจากปตท.แล้ววันก่อนปตท.ก็ชี้แจงว่าในช่วงสถานการณ์โควิดต่างๆนานาที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้ช่วยประเทศไทยไปจำนวนมหาศาลนะ ทิ้งท้ายเปลวสีเงินที่ยังบอกว่าเนี่ยเหมือนปิดทองหลังพระนะแต่อย่างไรก็ตาม เงินเฟ้อบาทอ่อนเซียนเขาแนะให้ไปซื้อดอลลาร์ ถ้าผมถูกหวยแอปเป๋าตังงวดนี้ ได้กี่ล้าน ทุ่มลงทุนซื้อหุ้นปตท.นะเก็บไว้เป็นมรดกผมมองว่า 5-10 ปีข้างหน้าการแตกลายข้ามสายพันธุ์พลังงานสู่ธุรกิจอุตสาหกรรมนวัตกรรมของปตท.ต้องบอกว่าอนาคตปตท.เท่ากับอนาคตประเทศขนาดนั้นเลย อันนี้คือสำนวนของเปลวสีเงินนะคิดเล่นเรื่องพลังงาน พูดง่ายๆคือวันนี้คุณเปลวเนี่ยเขียนเชียร์ปตท.เลยแหละนะแต่ว่าที่เขียนมาเนี่ยก็อยู่บนฐานของข้อเท็จจริง เรื่องพัฒนาการพลังงานของประเทศภาพรวม
ค่ะ
นะ คือเราเคยขาดแคลน แต่ว่าช่วงหลังเนี่ยไม่มีปัญหานั้นแล้ว เมื่อเราผูกโยงเข้าไปกับกลไกตลาด คือมันมีดีมีเสียไอ้เรื่องระบบทุนเนี่ยนะ ต่อไปนี้เป็นความเห็นนะมันมีดีมีเสียตรงที่ระบบทุนมันทำงานของมันคือเมื่อมีกำไรเป็นเครื่องจูงใจ
ค่ะ
เขาก็จะลงทุนอย่างโรงกลั่นเนี่ย เขาไม่ได้ลงทุนเพื่อทำบุญไงเขาลงทุนเพราะว่าเขาคาดหวังว่าเขาจะมีกำไร แล้วเขาก็ลงทุนนะ ระบบทุนนี่มันทำงานแบบนี้ ข้อดีก็คือมันจะไม่ทำให้ขาดแคลน ตราบใดที่มันมีการลงทุนเพราะว่าต้องผลิตนะแต่ว่าสิ่งที่เป็นข้อเสียก็คือมันก็ต้องเป็นไปตามกลไกตลาดเข้าไปกำกับดูแลก็ต้องมีการออกกติกาไปกำกับเขาไม่ใช่อยู่ไปสั่งเอาเงินมาอย่างนี้มันไม่ได้
ค่ะ
ทีนี้พอเกิดประเด็นขึ้นมาว่าบางช่วงมันมีกำไรพิเศษผิดปกติ แล้วก็ทั่วโลกนะไอ้โรงกลั่นช่วงที่ผ่านมานี่นะ มันเป็นภาวะบางช่วงนะเพราะฉะนั้นจะทำยังไงให้เขาแบ่งมา คือถ้าได้มาเนี่ยถือได้ว่าเยี่ยม ถือได้ว่าก็ต้องขอบคุณโรงกลั่น นะเพราะมันเป็นการช่วยเหลือสังคมส่วนหนึ่ง ในขณะเดียวกันภาครัฐถ้าจะทำให้มันยั่งยืนก็คือต้องเข้าไปตรวจสอบว่าไอ้ค่าการกลั่นมันกำหนดยังไงแล้วกำหนดเป็นสูตรไปให้มันชัดเจนซะสิแล้วหลังจากนี้ก็ใช้สูตรนั้นไปนะเพราะว่าธุรกิจโรงกลั่นเองปลายปี
ค่ะ
คาดการณ์ว่าราคาน้ำมันเนี่ยในตลาดโลกมันจะลงแล้วเวลาน้ำมันตลาดโลกลงงานนั้นเนี่ยโรงกลั่นขาดทุน เพราะเขาถือเป็นผู้สต็อกน้ำมันไง
ค่ะ
แล้วของที่อยู่ในสต็อกเนี่ยราคามันลงนึกออกไหม เมื่อราคามันลงของที่สต็อกไว้ก็มูลค่าลดลง คือขาดทุนตั้งแต่อยู่ในกระเป๋าอะ เพราะฉะนั้นทั้งปีเนี่ยไม่ได้หมายความว่าโรงกลั่นจะกำไรมหาศาลเหมือนไตรมาสแรกนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันมีความเสี่ยงอยู่นะครับอันนี้ก็คือเรื่องพลังงาน